พลังสุดลึกลับที่ครั้งหนึ่งเคยฆ่ามนุษยชาติมาอย่างมากมาย แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์สุดสวยงาม ที่คอยแต่งแต้มโลกใบนี้เอาไว้อย่างมากมาย อีกทั้งมันนั้นก็ยังเป็นขุมพลังสำคัญที่ทำให้เหล่าผู้คนได้ใช้ในการต่อกรกับภัยร้ายที่ตั้งใจจะกวาดล้างสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างไร้ความปราณี นั่นเลยได้ให้กำเนิดพลังต่างๆ มากมายหลายรูปแบบ จนเป็นที่มาของคำว่าเวทมนต์ครับ เพราะงั้นวันนี้พวกเราทางทีมของ Anidex เลยจะพาทุกคนนั้นไปท่องโลกแห่งเวทมนต์อันน่าหลงไหลภายในเรื่องราวการเดินทางของเอลสาว ผู้ที่เดินทางตามหาคำตอบของชีวิตพร้อมๆกับการไปเจอเวทมนต์ใหม่ๆ กับการรวบรวมเวทมนต์ทั้งหมดที่เคยปรากฏออกมาภายในเรื่องฟรีเรนกันครับ
葬送のフリーレン。
ก่อนที่เรานั้นจะไปดูกันนะครับว่าเวทมนต์ภายในเรื่องอธิษฐานคำจากลานะครับฟรีเรนนั้นมีอะไรกันบ้าง พวกเรานะคงจะต้องขอพาเพื่อนๆนั้นไปดูกันก่อนแหละครับว่า setting เวทมนต์ภายในโลกของฟรีเรนนั้นเป็นยังไง โดยรวมแล้วนะครับเวทมนต์ภายในเรื่องฟรีเรนนั้นจะเกิดจากการที่ผู้ใช้งานเวทมนต์จะใช้พลังเวทของตัวเองนะครับเพื่อเป็นพลังงานในการร่ายเวท ซึ่งปกติแล้วเวทมนต์นั่นเองครับก็จะมีถูกบันทึกเอาไว้คล้ายๆกับสูตรเวทมนต์ก่อน โดยหลังจากที่ได้รับมาหรืออ่านเสร็จแล้ว ผู้ใช้เวทนั้นก็จะสามารถใช้เวทมนต์นั้นได้ครับซึ่งการใช้เวทมนต์นั้นจะต้องมีสื่อกลางนะครับที่เป็นการกระจายพลังเวทออกมาซะก่อน อย่างเช่นตัวของไม้คทาของนักเวท พระคัมภีร์ของนักบวชหรือวัตถุอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้เป็นสื่อกลางในการร่ายเวทได้เหมือนกันครับ อีกทั้งภายในเรื่องเองก็ค่อนข้างจะมีเวทมนต์อยู่หลากหลายรูปแบบมากๆ แต่ก็ยังมีประเภทนะครับที่พอจะแบ่งออกมาได้อย่างชัดเจนอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเวทมนต์แบบทั่วไป เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกใช้โดยนักบวช นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคำสาปเลยครับที่ถูกใช้โดย monster บางประเภทอีกด้วย ซึ่งเรานั้นจะสามารถจำแนกเวทมนต์เหล่านี้ได้ออกเป็นรูปแบบต่างๆ ได้อีกนะ โดยจะมีแนวเวทมนต์โจมตี แนวเวทมนต์แบบป้องกัน แนวเวทมนต์สนับสนุน หรือเวทจิปาถะอื่นๆอีกด้วย ภายในคลิปนี้นะครับเราจะขอแบ่งหมวดหมู่ตามลักษณะประเภทของเวทมนต์นะครับ จะได้ง่ายต่อการทำความเข้าใจของเพื่อนๆ และการรวบรวมข้อมูลอีกด้วย เอาละครับเมื่อเรานะเข้าใจตรงกันแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าภายในเรื่องฟรีเรนนี้มีเวทมนต์อะไรปรากฏออกมากันแล้วบ้าง แง้มตัวเลขไว้ก่อนแหละครับว่ามีถึง หกสิบสอง เวทด้วยกันครับ แม้ว่าการใช้พลังเวทมากมายนะครับแต่อีกหนึ่งบทนะครับที่เราเรียกว่าจะเป็นเวทมนต์ก็ไม่เชิง แต่เราเองนั้นสามารถ summon เหล่าวาคิลลี่มาเพื่อต่อสู้กับเหล่า monster ได้กับเกม YggdraChronicle ครับเกม อาร์ พี จี Turn Based ภาพสวยจากค่าย Bonfire ที่มาพร้อมกับภาษาไทยและตัวละครสุด limited อย่างเอริกะครับตัวละครที่มีเสียงพากย์ภาษาไทยที่มีพิเศษเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะ
สวัสดี นี่เอริกาเองนะ
โดยเธอนั้นมาพร้อมกับ skill ดูดเลือดและ damage ในตำแหน่งนักรบที่จะมาเสริมความน่ารักและความแข็งแกร่งพร้อมกับตะลุยสงครามครั้งใหม่กับจักรวรรดิลูเซีย รวมไปถึงการตามหาตัวตนที่แท้จริงของเราอีกด้วยนะครับว่าเราน่ะคือใครกันแน่ ชวนให้เพื่อนๆนะมาหาคำตอบรวมไปถึงรับของรางวัลจากกิจกรรมมากมายสำหรับผู้เล่นใหม่ก็สามารถสุ่มกาชาตามหาวาคิลี่ที่เพื่อนๆนั้นชื่นชอบได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งกันเลยทีเดียว กิจกรรมมีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Play Store และ App Store หรือลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยครับ ลำดับแรกเราจะไปดูเวทมนต์ประเภทการโจมตีกันก่อนครับเวทมนต์ประเภทการโจมตีนั้นเนี่ยจะเน้นเป็นด้านการปล่อยศัตรูไปซะส่วนใหญ่มุ่งเน้นนะครับให้เกิดการบาดเจ็บหรือทำลายอะไรบางอย่างอย่างเวทแรกเลยครับโซทรัคเดิมทีแล้วเวทนี้นั่นเองครับเป็นเวทมนต์โจมตีรุนแรงมากๆของทางฝั่งปีศาจในยุคของฟรีเรนซึ่งถูกสร้างโดยควานนักปราชญ์เฒ่านะครับแห่งการเสื่อมสลายซึ่งมันนั่นเองครับก็มีพลังรุนแรงมากจนได้ชื่อว่าเป็นเวทฆ่ามนุษย์กันเลยทีเดียวแต่หลังจากที่ฮิมเมลนะครับได้ทำการปราบราชาปีศาจลงไปได้นั้นทางฝั่งของมนุษย์ที่นำโดยฟรีเรนก็ได้นำเวทโซทรัคนี้มาวิจัยและดัดแปลงใหม่จนสามารถปรับเปลี่ยนนะครับให้มันมีพลังในการทำลายล้างปีศาจโดยเฉพาะและมันนั้นก็ได้แปรเปลี่ยนนะครับและกลับกลายเป็นเวทฆ่าปีศาจไปในที่สุดโดยหลังจากที่เวลานั้นล่วงเลยผ่านมาเวทโซทรัคนั้นก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทมนต์โจมตีธรรมดาเท่านั้นครับมีแต่เพียงตัวของฟรีเรนและเฟลุนเท่านั้นที่สามารถใช้เวทนี้ได้อย่างชำนาญและมีพลังการทำลายล้างที่สูงกว่าโซทรัคทั่วไปรวมไปถึงตัวของเฟลุนนั่นเองที่สามารถใช้โซทรัคได้แบบติดๆกันราวกับว่าเป็นปืนกลก็นับได้ว่าทำให้พลังของทั้งสองคนในการใช้โซทรัคนี้เหนือกว่าหลายๆคนในเรื่องกันเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งเรานั้นจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นโซทรัคของปีศาจนั้นจะมีลำแสงสีดำส่วนถ้าเป็นโซทรัคแบบปรับปรุงแล้วลำแสงของเวทนั้นจะมีภาพมวลรวมเป็นสีขาวครับต่อมาคือวันเทเรียหรือบันเทเรียเป็นเวทควบคุมโลหิตแหละครับซึ่งมันนั้นจะเป็นเวท original ของปีศาจที่มีชื่อว่าลุกหน้าโดยมันนั้นจะทำการควบคุมเลือดของตัวเองในการโจมตีหรือป้องกันก็ได้ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนให้เป็นของแข็งและของเหลวได้ตามใจนึกนอกจากนั้นเองแล้วเลือดของผู้ใช้ก็ยังสามารถใช้ในการแกะรอยเป้าหมายที่เปื้อนเลือดของเขาได้อีกด้วยนับได้ว่าเป็นเวทที่ค่อนข้างอรรถประโยชน์กันพอสมควรจูเบลาดเป็นเวท original นะครับของชาลูฟจอมเวทชั้นที่สามโดยเขานั้นจะสามารถเปลี่ยนกลีบดอกไม้ในพื้นที่ให้กลายเป็นคมมีดได้อย่างอิสระแถมยังสามารถควบคุมมันเพื่อโจมตีเป้าหมายได้อีกด้วยอารมณ์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเซมบงซากุระของเปียคุยะจากเรื่องบลีชนั่นแหละครับดรากาเต้เป็นเวท original เหมือนกันนะครับโดยมันนั้นเป็นของเอลจอมเวทชั้นที่สองซึ่งเวทนี้นะครับจะสามารถควบคุมก้อนหินเป็นจำนวนมากได้พร้อมๆกันก่อนที่จะโจมตีใส่เป้าหมายด้วยความเร็วจนเหมือนกระสุนกันเลยทีเดียวล่ะครับโดยมันนั้นเนี่ยจะมีรัศมีการโจมตีที่กว้างมากๆด้วยจำนวนของหินที่สามารถควบคุมได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองจึงทำให้เวทมนต์นี้นะครับเป็นเวทมนต์ที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็มีวงการโจมตีที่กว้างกันพอสมควร วิลเซเดนเป็นเวท original นะครับของยูเบลจอมเวทชั้นที่สามซึ่งการทำงานของเวทนี้ก็ง่ายๆครับเพราะมันนั้นสามารถตัดอะไรก็ตามที่ตัวของยูเบลต้องการแต่เวทนี้นั้นกลับแข็งแกร่งมากๆเพราะถ้าตัวของยูเบลนั้นมองว่าสิ่งไหนก็ตามสามารถตัดได้เวทของเธอก็จะสามารถตัดเฉือนได้จริงๆครับถึงขนาดที่การสอบรอบก่อนของเธอยูเบลก็สามารถตัดร่างผู้คุมสอบนะครับที่เป็นจอมเวทชั้นที่หนึ่งได้กันเลยทีเดียวที่เรียกได้ว่าตัวของเขานั้นเป็นยอดในด้านเวทการป้องกันเลยล่ะครับเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะดูเป็นเวทง่ายๆแต่กลับอันตรายสุดๆมันทำให้เราเนี่ยชวนนึกถึงสุคุนะขึ้นมาแบบไกลๆเลยนะครับเนฟเทียเองนะครับก็เป็นเวทมนต์ที่ใช้ในการสร้างหอกน้ำแข็งขึ้นมาเป็นจำนวนหนึ่งเพื่อโจมตีศัตรูแหละครับซึ่งขนาดและจำนวนของหอกก็ไม่ได้มีการกำหนดไว้อย่างแน่นอนน่าจะแล้วแต่ผู้ใช้ครับโดยมันนั้นจะเป็นเวทของลาวิเน่จอมเวทชั้นที่สามที่สอบร่วมกับฟรีเรนนี่แหละครับเวอร์โกเซ่ เวทนี้นะครับจะเป็นเวทการสร้างพายุขนาดใหญ่ขึ้นมารอบเป้าหมายเพื่อโจมตีด้วยกระแสลมอย่างรุนแรงถูกใช้โดยเดนเคนนะครับจอมเวทหลวงของอาณาจักรอีกทั้งตัวของเขานะครับก็ยังเป็นตัวเต็งในการเป็นว่าที่จอมเวทชั้นที่หนึ่งอีกด้วยดาออสด็อกเป็นการเสริมการโจมตีของเวทมนต์ด้วยการแทรกเปลวไฟลงไปในการโจมตีนั้นครับเราจะเห็นตัวของเดนเคนนั้นใช้ต่อจากเวทเวอร์โกเซ่นั่นเองคาตัสทาเวียเป็นเวทที่จะทำการสร้างศรแสงจำนวนมากนะครับออกมาล้อมรอบตัวผู้ใช้ก่อนก่อนที่จะทำการระดมยิงไปที่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงโดยนอกจากพลังการทำลายล้างแล้วมันน่าจะมีพลังในการระเบิดการโจมตีรอบๆในบริเวณที่ตกกระทบอีกด้วยโดยเวทนี้นะครับก็จะถูกใช้โดยตัวของเดนเคนในการต่อสู้กับฟรีเรนเช่นกัน ริมจูโทเป็นเวทมนต์นะครับที่จะรวบรวมหยดน้ำให้กลายเป็นบอลน้ำทรงกลมขนาดใหญ่ก่อนที่ผู้ใช้นะครับจะทำการโจมตีด้วยมวลน้ำมหาศาลใส่เป้าหมายในครั้งเดียวโดยมันนั้นจะถูกใช้โดยคันเน่จอมเวทชั้นที่สามในทีมเดียวกันกับฟรีเรนนั่นเองครับแม้ว่าริมชูโทนั่นเองครับจะเป็นเวทที่จำกัดอยู่บ้างหากในสถานที่นั้นนะครับไม่มีน้ำตัวเวทนี้นะครับก็อาจจะไม่สามารถรวบรวมหยดน้ำในขณะที่กลายเป็นอันตรายได้จูราจิวเวทนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเวทโจมตีแบบรุนแรงรูปแบบหนึ่งครับโดยมันนั้นจะเป็นเวทสายฟ้าสีม่วงขนาดใหญ่ที่มีพลังในการโจมตีที่สูงมากๆอีกทั้งความเร็วและจำนวนของมันนั้นก็มีเยอะไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับทำให้ยากต่อการหลบหลีกกันพอสมควรซึ่งเวทนี้จะเป็นเวทที่ฟรีเรนนะครับใช้ในการต่อสู้กับร่างโคลนของตัวเองในการสอบโบซันเบลคาดว่าน่าจะเป็นเวทเพลิงนะครับที่มีพลังการทำลายล้างสูงโดยมันนั้นเป็นการยิงระเบิดเปลวไฟขนาดใหญ่ออกมาซึ่งนอกจากความรุนแรงของเปลวไฟที่มหาศาลแล้วมันยังมีรัศมีในการโจมตีที่กว้างไม่น้อยกันเลยล่ะครับแน่นอนว่าเวทนี้นั้นถูกใช้โดยตัวของฟรีเรนเช่นเคยนะด้ายพลังเวทเวทมนต์นะครับของดราร์หนึ่งในลูกน้องปีศาจของลุกน่าซึ่งมันนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนตามชื่อเลยมันจะเป็นการสร้างด้ายเวทมนต์ขึ้นมาและด้วยด้ายนะครับที่ถูกสร้างด้วยมานามันจึงมีความคมกริบมากกว่าด้ายปกติทำให้มันนั้นสามารถตัดขาดสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายเว้นแต่ว่าสามารถถูกเวทมนต์ป้องกันเอาไว้ได้ครับเวทไฟครับเป็นเวทการยิงเปลวไฟแบบปกติออกมาจากคาถาของผู้ใช้เวทมนต์โดยเราจะได้เห็นผู้ใช้เข้าสอบคนอื่นๆนะครับใช้เพื่อละลายน้ำแข็งของลาวิเน่ที่แช่แข็งทะเลสาบนั่นเองครับเวทควบคุมเส้นผมเวทนี้นั่นเองครับก็เป็นเวท original ของเซนเซแหละครับจอมเวทชั้นที่หนึ่งซึ่งเธอเองนะครับก็เป็นผู้คุมสอบของพวกฟรีเรนด้วยโดยตัวของเธอนั้นสามารถควบคุมเส้นผมของตัวเธอเองได้อย่างอิสระแถมยังมีความแข็งแกร่งทนทานเหนือกว่าเส้นผมทั่วไปอีกด้วยโดยนอกจากจะใช้โจมตีหรือป้องกันได้แล้วเซนเซนั้นก็ยังใช้มันนะครับแทนมือในการหยิบจับสิ่งของในบางครั้งอีกด้วยครับเวทสร้างหลุมดำครับเวทนี้ถูกใช้โดยร่างโคลนของฟรีเรนในช่วงการสอบนะโดยการทำงานของเวทนี้คือการดูดมวลวัตถุต่างๆเข้ามายังแกนกลางของเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาครับหลังจากนั้นมันก็จะทำการระเบิดทุกสิ่งออกมาอย่างรุนแรงเพื่อสร้างรัศมีการทำลายล้างแบบกว้างออกมาด้วยวัตถุที่ถูกดูดเข้าไปนั่นเองครับเวทแตกสลายครับเวทนี้ก็จะถูกใช้โดยฟรีเรนและตัวร่างโคลนของเธอในช่วงการทดสอบนะครับโดยมันนั้นจะเป็นการยิงพลังเวททรงกลมที่มีหลากหลายสีสันออกมาจนเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับของการปะทะมันจะสร้างการแตกกระจายของเวทมนต์ออกครับซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับกระจกแตกนั่นเองเวทแรงโน้มถ่วงครับเป็นเวทที่ถูกใช้โดยร่างโคลนของฟรีเรนนะโดยเรานั้นจะได้เห็นว่าตัวของเธอนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้คาถาในการร่ายเลยด้วยซ้ำซึ่งเราจะได้เห็นว่าตัวของเฟ รุนนั้นถูกดีดเข้าใส่กำแพงอย่างรุนแรงโดยตัวของไม้คทาของเธอนั้นถึงกับขั้นแตกเป็นเศษไม้กันเลยทีเดียวแถมร่างของเธอนั้นก็ยังเหมือนกับถูกกดเข้าไปกับกำแพงอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนั่นเลยทำให้เราพอจะเดาๆได้ว่าเป็นการควบคุมแรงโน้มถ่วงหรือการควบคุมแรงลมนั่นเองครับซึ่งเวทนี้เองนะครับก็แปลกกันพอสมควรเลยนะเพราะเฟรุนเองก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังเวทระหว่างการใช้เวทมนต์นี้ได้เลยอาจจะเป็นท่าไม้ตายลับของฟรีเรนก็เป็นไปได้เหมือนกันสามง่ามของเทพธิดาครับเวทนี้เป็นเวทศักดิ์สิทธิ์ของเทพธิดาโดยมันนั้นจะเป็นการร่ายเพื่อสร้างหอกแสงขนาดใหญ่ออกมาสามเล่มก่อนที่จะยิงมันออกไปนะครับโจมตีเป้าหมายคาดว่านักบวชทุกคนนั้นจะสามารถใช้เวทนี้ได้เหมือนกันทั้งหมดรวมไปถึงเวทนี้เองนะครับน่าจะมีพลังทำลายล้างสูงเมื่อเป้าหมายนั้นเป็นเผ่าปีศาจครับ ทีนี้เรามาถึงเวทป้องกันกันบ้างครับสำหรับเวทป้องกันก็ตามชื่อเลยนะครับว่าเวทนี้คือเวทป้องกันซึ่งมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายครับโดยมันนั้นจะสร้างแผ่นมานารูปร่างหกเหลี่ยมออกมาเพื่อใช้ป้องกันการโจมตีซึ่งมันนั้นจะโดดเด่นในด้านการป้องกันการโจมตีเวทมนต์ซะมากกว่าที่จะเป็นการโจมตีทางกายภาพแต่ก็ยังพอสามารถป้องกันได้อยู่ในระดับหนึ่งนะซึ่งนอกจากที่มันนั้นจะสร้างโล่ป้องกันออกมาแล้วหากผู้ใช้มีความสามารถมากพอนะครับก็จะสามารถแยกเป็นแผ่นเล็กๆเพื่อป้องกันการโจมตีเฉพาะจุดได้อีกด้วยเพราะว่าเวทนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีได้เกือบสมบูรณ์ก็ตามแต่มันนั้นก็กลับใช้พลังเวทของผู้ใช้พอสมควรกันเลยทีเดียวแหละครับเพราะงั้นยิ่งถ้าสร้างโล่ป้องกันออกมาจำนวนมากหรือขนาดใหญ่มากเท่าไหร่พลังเวทที่ใช้ก็จะยิ่งมีมากขึ้นเช่นกันครับโดยเวทนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านเวทโซทรัคของฝั่งปีศาจนั่นเองแต่หลังจากนั้นมันก็ได้ถูกพัฒนาต่อไปขึ้นอีกโดยเป็นการเปลี่ยนให้การโจมตีทางเวทที่พุ่งเข้ามานั้นจะสามารถใช้มานาของผู้ร่ายแทรกแซงและส่วนการโจมตีนั้นกลับไปได้ด้วยแต่คาดว่าน่าจะต้องใช้พลังเวทเยอะกันพอสมควรเลยล่ะครับทำให้ไม่น่าจะใช้ได้บ่อยเท่าไหร่อีกด้วยครับมาถึงเวทป้องกันเวทแรกอย่างเวท barrier ครับเวทนี้นั้นเป็นเวทมนต์ที่แตกต่างจากเวทมนต์ป้องกันกันพอสมควรโดยมันนั้นจะเป็นการสร้าง barrier ที่แข็งแกร่งขึ้นมาตามเงื่อนไขบางอย่างที่ผู้ร่ายนั้นได้ตั้งขึ้นซึ่ง barrier นี้เองก็สามารถมีอายุได้นานมากๆและไม่มีท่าทีว่าจะถูกทำลายได้ง่ายๆอีกด้วยโดยเรานั้นจะได้เห็นตัวของฟลังเมนั้นใช้มันปกป้องต้นไม้ก่อนที่ barrier นั้นจะขยายใหญ่จนปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจเข้ามาได้นอกจากนั้นเองแล้วตัวของเซเลียเองก็ยังได้สร้าง barrier ในการป้องกันไม่ให้มีการเข้าหรือออกจากภายในสนามสอบแรกของการสอบจอมเวทชั้นที่หนึ่งอีกด้วยครับแต่ฟรีเรนเจ๊แกก็นั่งทำการวิเคราะห์แล้วก็เล่นพิเรนจน barrier เนี่ยแตกสนั่นหวั่นไหวก็ไปหมดถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่อลังการงานสร้างและผมชอบที่สุดภายในเรื่องกันเลยก็ว่าได้เวทต่อไปเวทปิดประตูห้องมหาสมบัติที่ทุ่มเทด้วยชีวิตเป็นเวทมนต์ที่ดูมีชื่อแปลกประหลาดกันสักหน่อยแหละครับเพราะเวทนี้นั้นเป็นเวทมนต์พื้นบ้านที่ตัวของฟรีเรนนั้นได้เรียนรู้มาโดยมันนั้นจะเป็นการผนึกประตูขุมสมบัติเอาไว้ด้วยโซ่เวทมนต์จำนวนมากทำให้ไม่มีใครนั้นสามารถผ่านไปได้โดยโซ่นั้นจะหายไปก็ต่อเมื่อผู้ร่ายนั้นเสียชีวิตหรือถูกเวทปลดออกนั่นเอง ทีนี้มาถึงเวทมนต์สนับสนุนกันบ้างครับก็ตามชื่อเลยนะว่าเป็นเวทมนต์ที่สนับสนุนเรื่องต่างๆอย่างเวทแรกเอฟาเซนเวทนี้นะครับจะเป็นเวทของปีศาจที่มีชื่อว่ารีเน่ลูกน้องอีกหนึ่งคนของลุกน่าครับโดยเวทนี้จะเป็นการทำให้ตัวของรีเน่นั้นสามารถอ่านมานาของคู่ต่อสู้ได้ และเธอนั้นจะลอกเลียนแบบมันนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วย อีกทั้งเมื่อคัดลอกมาแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะสามารถเก็บมันเอาไว้ในทักษะของตัวเองได้เป็นระยะเวลานานอีกครับ โดยเรานั้นจะได้เห็นว่าเธอได้ใช้ท่าการโจมตีของไอเซนหนึ่งในคณะผู้กล้าเพื่อทำการต่อสู้กับตัวของสตาร์กอีกด้วยครับอาเซริลเซ่เป็นเวทมนต์เฉพาะของหนึ่งในปราชญ์แห่งการล่มสลายออร่าแห่งกิโยตินครับ โดยเธอนั้นมีตาชั่งอันหนึ่งนะครับเอาไว้ที่ตัวของเธอเอง ซึ่งตัวของออร่านั่นเองก็จะทำการดึงวิญญาณของตัวเองและเป้าหมายมาชั่งไว้บนตราชั่ง โดยมันนั้นจะวัดกันว่าใครมีพลังเวทมากกว่ากันครับ ซึ่งใครก็ตามที่มีน้ำหนักมากกว่า ก็จะสามารถควบคุมอีกฝ่ายได้อย่างอิสระ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวทมนต์ของปีศาจก็ตาม แต่ตาชั่งนั้นเองนะครับก็มีความเที่ยงตรง และไม่มีการคดโกงแต่อย่างใด ซึ่งเรานั้นจะได้เห็นว่าท้ายที่สุดแล้วฟรีเรนก็กลายเป็นฝ่ายชนะตัวของออร่าด้วยตาชั่งนี้อีกด้วยนั่นเองครับโซกานีเป็นเวทมนต์ original ของเวียเบลจอมเวทชั้นที่สองครับ โดยมันนั้นจะเป็นเวทพันธนาการตัวของอีกฝ่ายเอาไว้ทำให้พลังเวทในร่างกายของอีกฝ่ายนั้นไม่สามารถควบคุมได้ แน่นอนแหละครับว่าเป็นเวทพันธนาการที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียว แต่ว่าผู้ใช้นั่นเองครับก็จำเป็นจะต้องจ้องมองอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาเพื่อใช้งานเวทนี้อีกด้วย อีกทั้งยังสามารถใช้พันธนาการได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งเป้าหมายเท่านั้นทำให้เวทนี้เองมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเหมือนกันครับจิวแวร์เวทที่ใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงที่สายตาคนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ทันเลยล่ะครับ โดยมันนั้นจะเป็นเวทมนต์ของกลุ่มประชาชนทางประเทศตอนใต้ของทวีป ซึ่งสามารถหยิบจับวัตถุได้ในระหว่างการเคลื่อนไหวได้อีกด้วย โดยเวทนี้จะได้ถูกใช้โดยตัวของลอเฟนจอมเวทชั้นที่สามในการสอบรอบแรก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทมนต์แหละครับที่น่าสนใจมากที่สุดกันเลยทีเดียว เพราะมันนั้นสามารถทำให้ผู้ใช้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วทำให้มีประโยชน์ในการเดินทางอย่างแน่นอน และถ้าเพื่อนๆนั้นสามารถใช้เวทจิวแวร์ได้ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆอยากจะใช้เวทนี้ไปที่ไหนมากที่สุดครับ หรือใช้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ยังไงเนี่ยลองบอกพวกเราได้ในช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับบัลแลนเป็นเวทมนต์นะครับที่ตัวของริกเตอร์จอมเวทชั้นที่สองได้ใช้ในช่วงการสอบรอบแรก ซึ่งมันดูเหมือนว่าจะเป็นเวทที่เอาไว้ใช้ควบคุมพื้นดินเป็นบริเวณกว้างนะครับ โดยตัวของผู้ใช้จะสามารถยกมันขึ้นสูงเพื่อแยกแผ่นดินออกมาก็ได้เลยทีเดียว เวทลอยตัวครับเป็นเวทมนต์แบบง่ายๆที่ผู้ร่ายนั้นจะทำการควบคุมคาถาเพื่อทำการยกสิ่งของต่างๆ ขึ้นเพื่อเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระครับ ดูเหมือนว่าเวทนี้เองจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เหมือนกันแหละครับ โดยหากถ้าวัตถุชิ้นนั้นมีขนาดใหญ่เกินไป หรือต้องการเคลื่อนย้ายสิ่งนั้นไปในระยะทางไกลๆ อาจจะต้องใช้ผู้ร่ายนะครับร่วมกันมากกว่าหนึ่งคนในการช่วยร่ายมันขึ้นไปครับ เวทบินครับก็ตรงตามชื่อเลยนะ โดยเวทมนต์นี้นะครับจะทำให้ผู้ร่ายสามารถบินได้อย่างอิสระ อาจจะเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้หรือการใช้เคลื่อนไหวก็ได้เช่นกัน แต่เวทนี้เองครับก็ค่อนข้างจะกินพลังงานเวทเยอะกันพอสมควรทำให้ไม่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานต่อเนื่องมากมายนัก เวทร่างวิญญาณ เวทนี้นะครับก็จะเป็นเวทมนต์ที่ถูกใช้โดยปีศาจที่ต้องการจะล่อลวงมนุษย์ โดยมันนั้นจะทำการอ่านความคิดของเป้าหมายก่อนที่จะฉายภาพของคนที่จากไปพร้อมๆ กับเลียนแบบบุคลิก และลักษณะนิสัยของคนคนนั้นจากความทรงจำได้อีกด้วย โดยส่วนมากแล้วถ้าคนที่ไม่มีจิตใจเข้มแข็งพอ ก็อาจจะถูกปีศาจเหล่านี้นะครับล่อลวงไปได้ในที่สุดและจบชีวิตลงได้เลยล่ะครับ เวทหุ่นเชิดเป็นเวทมนต์นะครับที่ตัวของฟรีเรนใช้ในการนำก้อนหินและดินมารวมกันจนกลายเป็นโกเลม เพื่อทำตามคำสั่งของเธอครับ โดยขนาดและรูปร่างนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวของผู้ร่าย โดยนอกจากนั้นแล้วหุ่นที่สร้างออกมาด้วยเวทมนต์นี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถร่ายเวทแบบเดียวกันกับผู้ใช้งานซ้ำได้อีกด้วยทำให้การโจมตีของผู้ร่ายนั้นจะออกมารุนแรงแบบสองเท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งเรานั้นเองครับก็จะได้เห็นโกเลมตัวเล็กในสมัยที่อยู่กับฮิมเม วและโกเลมตัวใหญ่ครับที่ทำการต่อสู้กับร่างโคลนของเธอเองที่ฟรีเรนได้ใช้ครับเวทลบล้างครับเวทนี้จะถูกใช้โดยตัวของฟรีเรนอีกแล้วนะโดยเธอนั้นจะทำการวิเคราะห์เวทมนต์ของอีกฝ่ายก่อนที่จะสามารถคลายเวทมนต์เหล่านั้นออกหรือทำลายเวทของอีกฝ่ายได้เลยล่ะซึ่งในขณะที่ตัวของฟรีเรนใช้เวทมนต์นี้คาถาของเธอนั้นจะมีแสงสีทองล้อมรอบอยู่อีกด้วยเวทจับนกครับเวทนี้จะเป็นเวทมนต์ของชาวบ้านที่ฟรีเรนนั้นได้รับมาโดยมันนั้นจะเป็นการสร้างด้ายเวทมนต์ออกมารัดตัวของสัตว์ที่เป็นประเภทนกเอาไว้มีคุณสมบัติในการจับนกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับโดยคาดว่าถ้าเป็นสัตว์มีปีกกันแล้วก็ก็จะสามารถโดนเวทมนต์นี้จับได้หมดเลยเวทตรวจจับศพครับเวทมนต์นี้นะครับก็จะมีพลังเวทจากตัวของ monster ที่มีชื่อว่าไกเซลครับโดยมันนั้นจะทำการทิ้งร่องรอยของ mana เอาไว้บนศพหรือเหยื่อของมันโดยหากศพเหล่านั้นถูกเคลื่อนย้ายหรือว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วแล้วก็เจ้าไกเซลนั้นนะครับก็จะสามารถรับรู้ได้ทันทีคาดว่าเอาไว้เพื่อล่าเหยื่อเพิ่มเติมนั่นเองครับเวทร่างโคลนครับสำหรับเวทนี้ค่อนข้างจะพิเศษนิดหน่อยเพราะภายในเรื่องนั้นได้ปรากฏเวทมนต์ร่างโคลนออกมาสองรูปแบบด้วยกันนะโดยรูปแบบแรกนั้นจะถูกใช้โดยแลนจอมเวทชั้นที่สองที่ได้มาสอบด้วยนั่นเองซึ่งเขานั้นก็สามารถสร้างร่างโคลนของตัวเองออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจนแยกร่างจริงไม่ออกกันเลยทีเดียวล่ะครับนอกจากนั้นเองแล้วเขาก็ยังสามารถควบคุมร่างโคลนได้จากระยะไกลอีกด้วยทำให้แลนนั้นได้เปรียบมากๆในการหาข้อมูลของศัตรูก่อนที่ตัวของเขานั้นจะลงมือเองครับส่วนร่างโคลนอีกประเภทหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยวัตถุเวทมนต์ที่สุสานราชันของการทดสอบรอบที่สองนั่นเองมันนั้นนะครับจะทำการสร้างร่างโคลนของคนที่เข้าไปภายในอาณาเขตของมันได้ถึงจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกับร่างต้นก็ตามแต่สีนั้นก็จะเป็นสีดำเทาทั้งร่างนะครับอย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งยังไม่สามารถพูดได้อีกด้วยนอกจากนั้นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นก็ยังมีความสามารถทัดเทียมกับร่างต้นแบบสมบูรณ์อีกด้วยทั้งทักษะการต่อสู้หรือแม้กระทั่งปริมาณพลังเวทก็ตามทำให้การเข้าปะทะกันกับตัวเองนั้นแทบจะยากมากๆเลยล่ะครับที่จะสามารถเอาชนะได้เรียกได้ว่าใน dungeon นั้นเป็น dungeon ที่ก่อนที่พวกฟรีเรนเข้าไปนั้นไม่มีใครพิชิตมันได้เลยล่ะ เวทอัมพาตเวทนี้เองครับเราจะได้เห็นตัวของแลนนั้นใช้มันทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตได้โดยจะเป็นการสร้างกระแสไฟฟ้าปริมาณหนึ่งที่บริเวณจุดสำคัญของอีกฝ่ายซึ่งมันนั้นนะครับก็น่าจะทำให้เป้าหมายเกิดอาการขยับตัวไม่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งกันเลยล่ะครับเวทพันธนาการครับสำหรับเวทนี้จะเป็นเวทสร้างเชือกเวทมนต์ขึ้นมาเพื่อรัดตึงกับเป้าหมายเอาไว้กับบางสิ่งบางอย่างโดยเชือกนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งตามพลังของผู้ร่ายเวทอีกด้วยเพราะจะเห็นได้ว่าพวกเดนเคนเองนะครับก็ไม่สามารถทำลายเวทนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าตอนนั้นมีพลังเวทมากพอก็อาจจะสามารถทำลายเชือกนี้ได้เช่นกันนะเวททำลาย barrier ครับเวทนี้ตัวของฟรีเรนได้ใช้ในตอนสอบจอมเวทชั้นที่หนึ่งในรอบแรกครับซึ่งเวทมนต์นี้เองนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสูตรเวทมนต์ที่ตัวของฟรีเรนนะคิดค้นขึ้นมาใหม่อย่างซับซ้อนเพราะตัวของเธอนั้นได้ใช้เวลาค่อนข้างนานและวิเคราะห์ barrier ที่เซเรียนั้นได้ทำการสร้างขึ้นมาโดยสุดท้ายแล้วตัวของฟรีเรนก็สามารถวิเคราะห์ได้สำเร็จและใช้เวทนี้นะครับในการทำลาย barrier ของสนามสอบลงได้เวทโกเลมครับเวทนี้เป็นอีกหนึ่งเวทมนต์นะครับที่ถูกสร้างโดยจอมเวทชั้นที่หนึ่งภายในเรื่องนะโดยมันนั้นคือการสร้างหุ่นโกเลมที่มีความสามารถเฉพาะขึ้นมาโดยภายในเรื่องนั้นเราจะได้เห็นว่ามันมีความสามารถในการพาคนที่ใช้งานนั้นออกมาได้จาก dungeon ในตอนแรกมันจะอยู่ในขวดแก้วขนาดเล็กแต่ถ้าใช้งานมันโดยการทำให้ขวดแก้วแตกเมื่อไหร่มันนั้นก็จะทำการขยายร่างขึ้นและทำการคุ้มครองคนที่ใช้งานมันเพื่อพามันออกไปในสถานที่ปลอดภัยโดยนอกจากพละกำลังที่มหาศาลแล้วก็ยังมีพลังในการป้องกันที่สูงมากากๆชนิดที่กับดักใน dungeon นั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยล่ะครับแถมยังดูเหมือนว่าโกเลมพวกนี้จะสามารถใช้เวทรักษาแบบเบื้องต้นได้อีกด้วยถือว่าเป็นเวทมนต์ที่สารพัดประโยชน์อีกหนึ่งอันภายในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเวทแผนที่ครับตามชื่อเลยนะครับว่าเวทมนต์นี้เป็นเวทที่ใช้ในการแสดงแผนที่ต่างๆขึ้นมาในลักษณะจอโปร่งแสงซึ่งดูเหมือนว่ามันจะใช้งานได้ดีนะครับใน dungeon อีกด้วยแต่ก็น่าจะเป็นการแสดงโครงสร้างของ dungeon แบบคร่าวๆเท่านั้นไม่มีรายละเอียดถึงกับดักหรือห้องลับใดๆเลยครับเวทสะกดจิตเวทนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวของเมโทสนะครับผู้เข้าสอบอีกหนึ่งคนทดลองใช้ใส่ตัวของฟรีเรนโดยวิธีการใช้งานนั้นน่าจะต้องทำการจ้องตาเป้าหมายเพื่อส่งพลังเวทเข้าไปแทรกแซงจิตใจครับพลังนี้คิดว่าอาจจะมีระยะเวลาที่จำกัดและไม่น่าควบคุมได้อย่างสมบูรณ์เหมือนกับเวทอาเซริลเซ่ของออร่านะแต่ก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากพอที่จะใช้เป็นประโยชน์จากคนที่ได้รับผลของเวทอย่างแน่นอนคำสาปนิทราครับเป็นเวทมนต์ประเภทคำสาปที่ถูกใช้โดย monster Chaos Flower ครับโดยมันนั้นจะแผ่ขยายรัศมีคำสาปออกมาทำให้ผู้ที่โดนคำสาปนั้นจะอยู่ในสถานการณ์หลับลึกและไม่สามารถปลุกได้ด้วยวิธีการปกติจากนั้นมันจะทำการสูบพลังเวทจากตัวของเหยื่อไปเรื่อยๆจนกว่าเหยื่อนั้นจะเสียชีวิตครับเวทปลุกให้ตื่นเวทนี้จัดเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับโดยมันนั้นจะทำการปัดเป่าความง่วงให้กับเป้าหมายและทำให้คนที่หลับอยู่นั้นตื่นขึ้นมาได้แต่เวทนี้จะมีผลทำให้ตื่นได้เพียงแค่ห้าวินาทีเท่านั้นทำให้ก็แอบใช้งานจริงได้ยากกันพอสมควรแหละครับถ้าไม่ใช่ฟรีเรนที่ตื่นออกมาแล้วก็ทำการปล่อยเวทใส่ monster เลยตามสัญชาตญาณของเธอหรือสิ่งที่เธอคาดไว้นั่นเองมันก็เรียกได้ว่าเป็นเวทหนึ่งนะครับที่แทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถัดไปนะครับจะมาถึงเวทจิปาถะอื่นๆกันแล้วอย่างเวทมิกไฮครับเป็นเวทมนต์ที่เอาไว้ใช้วิเคราะห์และแยกแยะประเภทหีบสมบัติหรือ mimic นั่นเองโดยผู้ร่ายนั้นนะครับจะใช้เพื่อตรวจสอบประเภทของวัตถุที่อยู่ด้านในว่ามีอะไรบ้างรวมไปถึงระบุว่ามันนั้นคือ mimic ได้อีกด้วยแต่ถึงแม้ฟรีเรนจะมีเวทมนต์นี้ก็ตามป้าแกเนี่ยก็ยังโดน mimic เล่นงานอยู่ดีครับเพราะป้าแกนั้นเชื่อว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะเป็นความไม่แม่นยำของเวทนี้หรือความเป็นไปได้นั่นเองครับอาจจะทำให้เธอนั้นค้นพบเวทมนต์ใหม่ๆก็เป็นไปได้ถัดมาก็คือเวทปลูกดอกไม้ครับเวทนี้จะสามารถปลูกดอกไม้ขึ้นมารอบๆตัวของผู้ใช้ซึ่งชนิดของดอกไม้เองก็สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะครับเพียงแต่ผู้ร่ายนั้นจะต้องเคยเห็นดอกไม้ชนิดนั้นมาก่อนจริงๆสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับถึงจะสามารถปลูกมันได้โดยเวทนี้ตัวของฟลังเมก็ได้สอนให้กับฟรีเรนอีกด้วยเพราะว่าเวทนี้เป็นเวทมนต์ที่ตัวของฟลังเมนั้นชอบมากที่สุดกันเลยล่ะครับและมันก็ทำให้ตัวของฟรีเรนนั่นเองนะครับรู้สึกชอบเวทนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันนะครับเวทฉายภาพครับเป็นเวทมนต์ที่จะทำการฉายภาพสิ่งต่างๆออกมาได้ภายในพื้นที่ที่กำหนดโดยเรานั้นจะได้เห็นตัวของฟรีเรนสร้างภาพสัตว์ต่างๆออกมาได้อีกด้วยเลยครับเวทมนต์เปลี่ยนองุ่นให้มีรสเปรี้ยวเวทมนต์นี้นะครับก็จะทำให้เปลี่ยนรสชาติขององุ่นให้มีรสเปรี้ยวครับซึ่งฟรีเรนเองเนี่ยก็ได้เรียนเวทมนต์นี้มาเพราะว่าตัวของไอเซนนั้นชอบองุ่นที่มีรสเปรี้ยวเลยทำให้เธอนั้นอยากจะช่วยให้ไอเซนได้กินของที่ชอบนั่นเองเวทมนต์ขจัดสนิมเป็นเวทมนต์ที่เอาไว้ขจัดคราบสนิมนะครับออกจากวัตถุต่างๆโดยฟรีเรนนั้นได้ใช้มันตอนทำความสะอาดรูปปั้นสำริดตามคำไหว้วานของคนในหมู่บ้านครับเวทแกะรอยสัตว์เวทนี้เองนะครับก็จะทำให้ผู้ร่ายนั้นสามารถเห็นร่องรอยเท้าของสัตว์ที่ผู้ใช้นั้นต้องการโดยรอยเท้านั้นจะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงเพื่อให้ผู้ร่ายนั้นสามารถติดตามสัตว์ชนิดนั้นไปได้ตามต้องการครับเวทผีเสื้อเวทนี้จะทำการสร้างผีเสื้อมานาออกมาจำนวนหนึ่งครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายครับเน้นความสุขของผู้ใช้ที่ได้เห็นมากกว่า เวทมองทะลุเสื้อผ้าครับเป็นเวทมนต์แปลกๆที่พวกฟรีเรนนั้นได้จากรังมังกรแดงนะโดยมันนั้นจะทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถมองทะลุเสื้อผ้าของคนอื่นได้อย่างอิสระถือได้ว่าเป็นเวทมนต์ที่อันตรายอย่างหนึ่งกันเลยล่ะครับถ้าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีกันแล้วล่ะก็รับรองว่างานนี้มีขนลุกขนชันแน่นอน
ちっさ。
ちっさくねえよ。
เวทน้ำแข็งใสเวทนี้นะครับก็จะทำการสร้างเกล็ดน้ำแข็งนะครับที่มีความละเอียดและอ่อนนุ่มมาจากคาถาของผู้ร่ายครับซึ่งมันนั้นจะมีความนุ่มละมุนราวกับหิมะกันเลยทีเดียวแต่เสียดายที่เวทนี้นะครับไม่มีน้ำเชื่อมให้นะครับมีเพียงแค่น้ำแข็งเปล่าๆเท่านั้นเวทสะเดาะกรครับเวทนี้จะทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถปลดล็อกกรหรือประตูหน้าต่างต่างๆได้ตามต้องการแต่ก็จะปลดได้เฉพาะทางด้านกายภาพเท่านั้นแหละครับถ้าถูกล็อกด้วยเวทมนต์แล้วเวทนี้ก็ไม่น่าจะสามารถใช้การได้ครับเวทตามหาเครื่องประดับที่หายไปตามชื่อแหละครับว่าเวทมนต์ชนิดนี้มีเอาไว้เพื่อหาของโดยเฉพาะโดยมันนั้นจะเน้นไปด้านการหาเครื่องประดับซะส่วนใหญ่คิดว่าเงื่อนไขในการใช้ผู้ร่ายจะต้องเคยเห็นหรือมีความผูกพันกับเครื่องประดับชิ้นนั้นมาประมาณนึงโดยมันนั้นจะทำการสร้างเสาแสงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในตำแหน่งที่เครื่องประดับชิ้นนั้นนะครับตกอยู่หรือว่าอยู่นั่นเองเวทถ่ายภาพเป็นเวทมนต์ที่ใช้บันทึกภาพนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งคล้ายๆกับรูปแบบของโฮโลแกรมแต่ภาพนั้นจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะโดยมันนั้นสามารถเก็บภาพเอาไว้ได้นานกันเลยทีเดียวแหละครับเวทขจัดคราบมันเวทนี้จะสามารถใช้ล้างคราบมันที่ทำความสะอาดได้ยากออกจากภาชนะนั่นเองโดยตัวของฟรีเรนเอาไว้ทำความสะอาดหม้อแหละครับที่เอาไว้ใช้ในการทำอาหารครับเวทซ่อมแซมคาถาเวทนี้เองเราจะได้เห็นตัวของริกเตอร์ใช้ในการซ่อมแซมคาถาเวทมนต์ของเฟลุนหลังจากการจบการสอบใน dungeon นะครับโดยเขานั้นจะทำการบรรจงประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับเข้าด้วยกันอย่างปราณีตคิดว่าผู้ร่ายเองจะต้องใช้สมาธิมากๆและมีความชำนาญในการใช้เวทนี้พอสมควรซึ่งหลังจากประกอบเสร็จแล้วสิ่งของชิ้นนั้นๆก็จะกลับมาสมบูรณ์แบบตามเดิมได้อีกด้วยเวทซักผ้าครับตามชื่อเลยนะครับว่าเวทมนต์นี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทมนต์ระดับตำนานเลยก็ว่าได้เพราะสามารถทำความสะอาดเสื้อผ้าได้อย่างง่ายดายโดยเดิมทีแล้วมันเป็นเวทที่เซเลียนั้นเก็บเอาไว้ครับซึ่งตัวของเฟลุนก็ได้ขอมาเพื่อเป็นรางวัลที่เธอนั้นกลายเป็นจอมเวทชั้นที่หนึ่งเพราะว่าตัวของเฟลุนนั้นอยากจะสามารถซักเสื้อผ้าได้แบบสะดวกสะดวกนะครับในระหว่างการเดินทางนั่นเองเวทรักษาสำหรับเวทชนิดนี้แล้วนะครับจัดได้ว่าเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะโดยมันนั้นจะสามารถทำการรักษาบาดแผลของเป้าหมายได้โดยทั่วไปแล้วจะถูกใช้โดยพวกนักบวชหรือผู้ที่มีคัมภีร์หรือใครก็ตามที่ศึกษาเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเองก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับเวทระบุพิษเวทนี้เองนะครับก็จะเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะโดยผู้ร่ายนั้นจะใช้เพื่อตรวจสอบร่างกายของเป้าหมายเพื่อระบุตำแหน่งที่มาของพิษและชนิดของพิษครับคิดว่าน่าจะบอกได้หมดแหละครับว่าพิษที่มานั้นมาจากพืชหรือสัตว์ก็ได้เวทล้างพิษแน่นอนแหละครับว่านี่เองนั้นก็จะเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันคาดว่าเวทนี้นะครับเป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงที่มีเพียงแค่นักบวชเท่านั้นที่สามารถใช้ได้โดยผู้ร่ายนั้นจะทำการล้างสถานะพิษออกจากเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างทันทีเลยล่ะครับถือว่าเป็นเวทมนต์ที่มีประโยชน์มากๆอย่างหนึ่งสำหรับนักเดินทางเวทตรวจอาการป่วยเช่นเคยแหละครับว่าเวทนี้ก็จะเป็นเวทศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วโดยผู้ร่ายเองนะครับก็จะสามารถตรวจหาได้ว่าเป้าหมายนั้นป่วยเป็นโรคอะไรซึ่งขอเพียงแค่มีพระคัมภีร์หรือว่ามีความเข้าใจเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในระดับหนึ่งแล้วก็จะสามารถใช้งานเวทนี้ได้เหมือนกันครับ แน่นอนแหละครับว่าภายในเนื้อเรื่องเองก็ยังคงมีเวทมนต์มากมายที่ยังไม่ได้ปรากฏออกมาหรือรอให้พวกฟรีเรนนั่นเองนะครับรอไปค้นพบอยู่ที่แน่ๆตัวของเซเลียเองที่ได้ชื่อว่าหนังสือเวทมนต์เดินได้ก็ดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นเองก็จะมีเวทมนต์อีกมากมายหลายชนิดที่รอเปิดเผยออกมาภายในอนาคตอีกด้วยเพราะงั้นภายในคลิปนี้เองก็ยังจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเวทมนต์ทั้งหมดภายในเรื่องได้แล้วนะครับยังไงก็ยังมีเวทมนต์อีกหลากหลายอย่างที่รอให้พวกเรานั้นได้พบเจออีกนับไม่ถ้วนแน่นอนแหละครับเพราะงั้นจนกว่าจะได้พบกันใหม่หวังว่าเพื่อนๆนั้นจะได้เจอกับโลกเวทมนต์หรือเวทมนต์ที่เพื่อนๆนั้นชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ทางทีมของ Anidex ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
受験者名簿によると、名はフリーレン。